มาอีกหนึ่งคู่ดีกว่านะคะคู่นี้เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะเขาบอกว่าคือในกองนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวแสบกันทุกๆคนเลย
ค่ะ อ่า
นะคะกับกองแอบรักออนไลน์ค่ะ
โอ้ยน่ารัก
ทุกๆคนเนี่ยคือต้องขอบอกว่าสนิทกันหมดเลยนะคะที่เล่นเนี่ยนอกจากเป็นหมากปริญคิมเบอร์รี่แล้วยังมีคุณอ้นศรีพันธ์อีกอย่างเงี้ยนะพี่เออนันต์แล้วก็กุ๊บกิ๊บนะคะรวมไปถึงคุณตั๊กบริบูรณ์ด้วยคือรวมกันแล้วเป็นแก๊งแสบใครทำอะไรยังไงก็ตามนอกบทกันอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งพี่แอนเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าคือเวลาจะถ่ายทำยังไง
ค่ะ อ๋อ
take กันบ่อยๆเนี่ยก็มีผัดกันเหล่ไปเหล่มาแต่มีอยู่คนนึงค่ะที่ประกาศออกสื่อเลยว่าไม่เคยโกรธไม่เคยเคืองไม่เคยอะไรเพราะว่ารักเป็นพิเศษจะเป็นใครต้องไม่ถาม
ใครเนาะ
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกัน
ตั๊กเล่นอะไรแอนผ่านหมดแอนโอเคหมดว่าพี่สวัสดิ์ส่วนตัวค่ะ
จริงเหรอพี่ ตั๊กเล่นอะไรผ่านหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ประทานโทษนะพี่
ทำไมคะ
ผมเล่น7 take 8 take เนี่ย ไม่เคยจะผ่านเลยโถ บอกผ่านหมดนะ
แต่ต้องเข้าใจกันหน่อยว่ามันคุณปากเนาะ
แต่ทุกคนก็สู้หมดครับผม
ต้องทำไมนะคะ เราทำไมต้อง
อะไรฮะ
เราต้องฝ่า
ต้องฝ่าฟันวิกฤตเบรกดาวไปให้ได้ครับผม ไม่น่าเชื่อนะฮะวันหนึ่งนะฮะ
ครับผม
ลงใบคิวมาครับผม 18 ซีนฮะ
ครับผม แล้วถ่ายได้
7 ซีนครับผม เราต้องฝ่าฟันวิกฤตเบรกดาวไปให้ได้ครับผมสู้ๆนะครับผู้จัด
พร้อมค่ะ
อ๋อคุณตั๊กนี่เองนะและขนาดยืนสัมภาษณ์ยังเหมือนถูกเขี่ยวไปอยู่ห่างๆอยู่มุมห่างๆค่ะติด่ตามกันท่าทางจะสนุกนะคะค่ะ
ใช ค่ะ